สวัสดีครับเอ็มครับ โอเค เราก็มา เรียนกันต่อนะครับผม คลิปนี้นะครับจะพูดถึงเรื่องของการ เขาเรียกว่าตกม้าตายครับ ตกม้าตายเนี่ยมักจะใช้คำ กับบริบทที่ทำดีมาตลอดครับ แล้วก็ตกม้าตายนี่คือมาตายตอนสุดท้าย ตอนสุดท้ายตอนปลายๆ นะครับ เหมือนกันครับ การตกม้าตายของผู้ปฏิบัติหรือของผู้ที่ฝึกสมาธิมีค่อนข้างเยอะครับ สภาวะตอนแรกจนถึงช่วงกลางเนี่ยผมจะไม่พูดถึงละ เพื่อนๆก็น่าจะรู้แล้วก็เข้าใจมาระดับหนึ่งละ สภาวะตกม้าตายครับ มันจะเป็นเหมือนกับคล้ายๆบททดสอบหรือ ท่าไม้ตายหรือเป็น เฮือกสุดท้ายละ เฮือกสุดท้ายที่จะ งัดเราลงหรือจะถีบเราลง ถีบสติตั้งมั่นของเราลง ให้เราหลุดจากสมาธิไป ไม่ให้เข้าสู่ สภาวะ สมาธิที่แท้จริง หรือถ้าจะ พูดให้เพื่อนๆเข้าใจครับ เมื่อไม่ให้เข้าสู่ เขาเรียกว่า สมาธิระดับละเอียด สมาธิระดับละเอียด ก็คือดับทวารครับ ดับทวาร ดับทวารก็คือเหลือแค่จิตครับ พอเราดับทวารได้เหลือแค่จิตเนี่ย โอ้โห แล้วเพื่อนๆจะรู้เลยครับว่า บรรยากาศ อากาศ สภาพแวดล้อม ความรู้สึกทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันสุดยอดเลยครับ มันจะเหมือนกับเราไม่ได้อยู่บนโลกนี้ครับ มัน เพื่อนๆต้องไปสัมผัสเองครับว่า คำว่าอากาศ บรรยากาศหรือความรู้สึกที่มันดีกว่าข้างนอกเนี่ย ข้างนอกเนี่ยหมายถึงเนี่ยเนี่ยครับที่เราลืมตาเข้ามาเนี่ยข้างนอกเนี่ย คือไง แล้ว สภาวะที่มันเหลือเฉพาะจิตที่มันเป็นกุศลเนี่ย มันเป็นยังไง อากาศมันดีกว่าข้างนอกยังไง อากาศมันจากข้างในจิตของเรา ความรู้สึก ที่มันเป็นกุศลจากจิตของเรามันเป็นยังไง เพื่อนๆต้องไปพิสูจน์ด้วยตัวเองแล้วก็ข้ามผ่านสิ่งเหล่านี้ไปให้ได้นะครับ ก่อนที่จะ ไปถึงสภาวะนั้นนะครับ เพื่อนๆก็จะเจอสภาวะตกม้าตาย ซึ่ง เป็นเรื่อง ไม่แปลกครับ เป็นเรื่องปกติ ใครที่มาถึงเข้าฌานละเอียดได้เลย เหลือแต่จิตได้เลย อันนั้นผิดปกติครับ หมายความว่า คนทั่วไปเขาฝึกกันไม่ได้ นะครับ บางคนฝึกมานาน บางคนฝึกมานานยังทำไม่ได้เลยครับ คนที่ชำนาญ บางทีอาจจะเข้าได้บ้าง เข้า เข้าไม่ได้บ้าง มันไม่ใช่อะไรที่มันนึกอยากเข้าก็เข้า เราไม่ได้เหมือนกับเซียน หรือ หรือสติเนี่ยมัน เซียนถึงขนาดระดับพระอนาคามีหรือพระอรหันต์ที่นึกอยากเข้าก็เข้าวุบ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 อย่างนั้นได้ เรายังอยู่ในช่วง เป็น ระหว่างการฝึกครับ ระหว่างการฝึกแม้แต่ผมเองก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับ แต่มันเป็นสภาวะที่ คนที่มาทางสายนี้ สายสมาธิโดยตรงกะว่าจะเป็นเอ็กเพิร์ททางด้านสายสมาธิเลย ยังไงก็ต้องเจอครับ คือเวลาเรา เวลาเราฝึกไปผ่าน สมาธิ ระดับต้น ผ่านสมาธิระดับต้นนะครับ มาเนี่ย เข้าสู่สมาธิระดับกลาง หรือผมต้องอธิบายสมาธิระดับต้นไหมไม่ไม่เป็นไรนะครับเอ่ออาจจะให้เพื่อนๆย้อนกลับไปดูคลิปก่อนๆเองนะครับที่เป็นสภาวะเอ่อระดับของสมาธินะลองดูนะครับลองดู ผ่านสมาธิระดับต้น นะครับไป พอเข้าสู่สมาธิระดับกลางอ่ะสมาธิระดับกลางเนี่ยผมทวนให้นิดหน่อยสมาธิระดับกลางคือ เราอยู่กับสมาธิ แล้วสิ่งใดเนี่ย เข้ามากระทบเนี่ยเราจะแค่รับรู้แต่เราจะไม่หลุดจากสมาธิเราไม่กระเพื่อมเราไม่ไปสนใจเราไม่แวะเราไม่นู่นนี่นี่นั่นเลยเราจะยังอยู่กับการฝึกของเราอยู่ เราจะยังเกาะไว้แน่นอยู่อืม กับสมาธิที่เราฝึก นั่นคือฌานระดับกลาง หรือสมาธิระดับกลางนะครับ ทีนี้ step ต่อไปก่อนที่เราจะ เรา step ต่อไปคือเราจะ เจอละ เจอสภาวะ การตกม้าตายละ มันจะต้อง เพ่ง แล้วเพ่งหรือจดจ่อหรือโฟกัส การฝึก หรือกรรมฐาน หรืออารมณ์ฌานของเรา อย่างเดียวอย่างเดียวนะครับ อย่างเดียว อย่างต่อเนื่อง ไม่ให้แผ่ว อย่างเดียวอย่างต่อเนื่องไม่ให้แผ่ว ถ้าเราทำอย่างนี้ไปได้ตอนแรกอย่างเดียวอย่างต่อเนื่องถ้าเราลากให้มันยาวได้พอเราลากให้มันยาว เพ่งจดจ่อแนบแน่นไปเรื่อยๆกับสภาวะกับความรู้สึกกับการฝึกไปลากให้มันยาวสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับ ฟังดีๆนะครับเพื่อนๆสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือความรู้สึกหรือการรับรู้ตามสภา ตามประสาททั้งสัมผัสทั้งห้าหรือตามทวารห้าเนี่ย จะค่อยๆหรี่ลง หรี่ลงกะเราหลับตาแหละเราไม่เห็นอะไรอยู่แล้วนะครับง่าย จะค่อยๆหรี่ลงเราจะไม่ได้เห็นแหละแทบแม้แต่มืดๆอะไรเงี้ยเราจะไม่สนใจครับ การได้ยินจะได้ยินสิ่งรอบข้างค่อยๆเบาลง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 หรือไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยหรือ เบาลงเบาลงจนไปถึงสภาวะที่มันสงบที่แบบหูมันจะได้ยินเสียงเสียงของความเงียบที่มันเป็นวิ่ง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 เบาๆ นะครับสับ กลิ่นเนี่ยโอเคไม่ไม่ได้กลิ่นอยู่แล้วถ้าไม่ได้ มีใครทำอาหารอะไรพวกนี้ครับกลิ่นรสไม่ได้กลิ่นอยู่แล้ว มันจะไม่ได้สิ่งเหล่านี้อยู่แล้วครับ อันสุดท้ายก็จะเป็นสัมผัสทางกายความรู้สึก อ่ะมันจะมี อี พี ก่อนๆคือตัวหายใช่ไหมครับความรู้สึก ของกายเนื้อจะค่อยๆหายไป หายไปไม่ว่าจะเป็นนิ้วแขนขาหลัง มันจะหายไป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 มันจะ มันจะหาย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 จน ก่อนที่เราจะไปถึงสภาวะฌานละเอียดหรือปิดทวารนั้นนะครับ มันจะมี จุดจุดหนึ่งที่ เราจะต้องก้าวข้ามผ่านไปให้ได้อันเนี้ยเหมือนกับว่าผมมาขยายสภาวะจำศีลน่าจะเป็นสภาวะที่วันที่แปดมั้งอืม แบบเออซ้อมตายอะไรพวกเนี้ย พอการรับรู้เนี่ยมันน้อยลง จิต จิตหรือสติเราครับ ถ้ามันวอกแวกสักนิดเดียวนะถ้ามันวอกแวกเลยเนี่ย มันจะรู้สึกว่า เราตายหรือเรากำลังจะตายหรือเรากำลังไม่หายใจ หรือเรากำลังสูญเสียตัวตนไป เหล่านี้ทุกสิ่งทุกอย่างเพราะมัน เกิดสิ่งเหล่านี้เสร็จปุ๊บแวบเดียวครับมันจะเกิดความกลัว มันพอมันเกิดความกลัวเสร็จปุ๊บเนี่ย เราจะหลุดจากสมาธิทันที ทุกคนมันก็จะกลับมา บางคนกลัวแบบลืมตาขึ้นมา สภาวะอะไรเนี่ย อืม น่ากลัวจังเลย ทำไมร่างกายฉันหายไป อะไรอย่างเงี้ยครับ อืม คนที่ไม่เคยเจอจะ ต้อง ประสบกับ กลไกของจิตซ้ำๆครับ ซ้ำๆเพื่อไม่ให้เราเนี่ย เพื่อให้เราไม่สามารถที่จะเข้าไปในฌานละเอียดได้หรือสมาธิระดับละเอียดระดับดับทวารได้ถ้าเราถ้าเราเข้าไปถึงระดับนั้นได้นะครับ กุศล ล้วนๆร้อย พัน เปอร์เซ็นต์ มีจิตมีแต่กุศล เพียวๆครับอันนั้นนะกุศลที่เขาเรียกที่ เหมาะสมที่จะใช้ คำว่า อนันตริยกรรมฝ่ายดีแบบเพียวๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบไม่มีอะไรเจือจางเลย กุศลเพียวๆและมันเป็นกุศลกำลังแรงได้บุญสูงมากเลย นะครับ แม้แต่ผมมาอธิบายให้เพื่อนๆฟังเนี่ยยัง เกิดสภาวะกับร่างกายผมเช่นขนลุกไล่ขึ้นมาจาก ขึ้นมาฝั่งนี้อะไรพวกเนี้ยผมก็เออไม่เป็นไรเราไม่ต้องไปโฟกัสสภาวะเหล่านั้นมันเป็นสภาวะ ถ้าเจอแล้วมันเกิดปิติ เกิดความดีใจว่าโอ้โหเนี่ยแหละฉันใฝ่ฝันตามหามานานแล้วสภาวะนี้ คนที่เป็นสายตั้งใจที่แท้จริงแล้วตั้งใจฝึกสมาธิที่แท้จริงเขาแสวงหาสภาวะนี้แล้วอยากจะเข้าฌานละเอียดให้ได้ครับ อืม นะครับเพื่อนๆที่ฝาผ่านมา ดูคลิปนี้แล้วเนี่ยถ้าเป็นสายที่จะตั้งใจเนี่ยยังไงก็ต้องเจอสภาวะเหล่านี้ที่เราจะตกม้าตายครับเราจะตกม้าตายแล้วถ้าเรา เอาชนะ การตกม้าตายนั้นได้เพื่อนๆจะเจอกับสภาวะ สมาธิระดับ ละเอียดหรือ อัปปมาสมาธินะครับมันจะมีอะไรนะ คณิกะสมาธินะสมาธิหรือฌานระดับยาว อุปจารสมาธิใช่ไหม คณิกะอุปจารสมาธิแล้วก็อัปปมาสมาธินะครับที่เป็น ระดับละเอียดขั้นปิดทวาร นะครับผม อืม ก็หวังว่าจะ แชร์ เรื่อง เหล่านี้ที่เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับผม แล้วเพื่อนๆก็ท่านใดที่ยังฝึกไม่ถึงก็ไม่เป็นไรครับ เพื่อนๆถ้าเดินทางสายเนี่ยครับยังไงเพื่อนๆก็เจอ นะครับสภาวะนี้ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวพอเพื่อนๆเจอแล้วเพื่อนๆก็จะเริ่มพิมพ์คุยกับผมรู้เรื่องเพื่อนๆก็จะพิมพ์มาโอ้ผมเจอแบบนี้ครับนู่นนี่นี่นี่นั่นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราก็ฝึก ไปเรื่อยๆเพื่อให้เรา เร็วเพื่อให้เราไวกับการฝึกสมาธิเพื่อให้เราเข้าไปถึงสภาวะนั้นครับไวที่สุดดีที่สุด เร็วที่สุด นะครับแล้วก็เหมือนกับถ้าทำได้ดั่งใจเลยก็ถือว่าสุดยอดมาก เช่นกันนะครับผมโอเคหวังว่าเพื่อนๆที่ เอ่อเป็นสาย เพื่อนๆที่ตกม้าตายเหมือนกัน เราก็จะมาฝึกไปด้วยกัน แล้วก็พยายามไปด้วยกันนะครับผม โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YuraVerse ด้วยนะครับผม คอมเมนต์ ติชม แนะนำอะไรต่างๆนะครับ เต็มที่ได้ครับ จัดมานะครับผม แล้วก็จะท่านใดสนใจเรียนสมาธิ เรียนแปลนิมิต เข้ามาส่งการบ้าน ให้ผมช่วยอะไรต่างๆ ก็ลองเข้ามากันได้นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเสมอนะครับผม โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ